ชีวิตของเราไม่ต้องมีอะไรดิ้นรนไม่ต้องไปแข่งอะไรกับใคร ขอให้มีความสุขกับตัวเราเองเท่านี้พอแล้ว อย่างเช่นแกงหอยคั่วใบชะพูสักมื้อหนึ่งเนาะเป็นอะไรที่ perfect ที่สุดแล้ว เมนูนี้หม้อข้าวแตกแน่นอนครับใครที่เคยกินแกงคั่วหอยขมสุโขทัยแบบนี้ เราจะติดใจแน่นอน อือหือแอดมินนี่โชคดีมากเลยนะครับ ที่แม่แอดมินเนี่ยทำกับข้าวเป็นทุกอย่างเลย ต้มยำทำแกงถึงเครื่องทุกเมนู แกงหอยขมอย่างเนี้ยแอดมินก็กินมาแต่เด็กแล้ว แล้วก็ชอบความเป็นหอยขมนะครับ มันจะมีเอกลักษณ์ของความเป็นหอยขมอยู่เนาะรสชาติหอยขมในความรู้สึกของแอดมิน มันจะมีความคาวอยู่นิดนึงนะ แล้วก็มีความเหนียวนึบๆหน่อย และสำคัญเลยเนี่ยแถวนี้เขาจะแกงใส่ใบชะพู แต่บ้านฉันเลยเนี่ยทั้งบ้านเหนือบ้านใต้เขาก็เรียกว่าใบกังแก้ใบชะพูหรือว่าใบกังแก้จะมีกลิ่นหอมแล้วก็ฉุนหน่อย คือถ้าเกิดใส่ในแกงหอยนี่มันจะเข้ากันมากเลยนะครับ นี่เลยสิ่งที่ว่าธรรมชาติได้สร้างให้เรา จงค้นให้เจอความสุขของเรา และโชคดีกว่านั้น ฉันเกิดเป็นคนโขทัยของกินเยอะอุดมสมบูรณ์ใครที่เห็นคลิปนี้หิวข้าวแวะมาทานข้าวด้วยกัน สักวันหนึ่งเราอาจจะได้พบเจอกันครับ